สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับส้ม V88 สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะคะในวันนี้นะคะส้มเอาใจคุณลูกค้าที่กำลังมองหา รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ส้มจะพามาอยู่ในโซนของ Toyota นะจ๊ะ ไปค่ะตามมาเลยนะคะ ว่าส้มจะพาไปรีวิวคันไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองเป็นคันนี้ดีกว่านะคะ กับ Toyota Vigo Champ นะคะคันนี้นะ นี่ รถสวยๆ คุณภาพดีนะคะนะ บอกได้เลยค่ะว่าต้องเป็น V88 สาขาลาดบัวหลวงเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ ปี 12 นะคะ นี่ รถสวยคุณภาพดีต้อง V88 นะคะ ส้มย้ำเลยนะจ๊ะ รถเดิมเครื่องเดิมนะคะนะ สำหรับคุณลูกค้าคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามส้มในช่องทาง YouTube นี้นะคะ รบกวนกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาส้มอัปเดตรถใหม่ๆนะคะ จะได้ขึ้นแจ้งเตือนกันได้รถไว้ใช้งานทันท่วงทีนะจ๊ะพี่จ๋าไปค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปดูด้านในนะคะนะ อ้าว แป๊บหนึ่งโอเค ตัวนี้นะคะ ด้านในจะเป็นสีครีมนะคะ ตัดเทานะจ๊ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น smart cab เปิดได้นะคะ นี่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะส้มเรียนเชิญเลยนะคะ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยนะคะ เนื่องจากเรามีรถ ทั้งหมดเนี่ยถึง 3 สาขาด้วยกันเลยนะคะ ในส่วนของ เดี๋ยวต้องพาไปดูห้องเครื่องนะคะนะ ตามมาจ้ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ กับเครื่อง VN Turbo นะคะ แรงได้ใจจริงๆจ้ะพี่จ๋าบอกได้เลยคันนี้นะคะนะ แถมประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ส่วนคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อกับส้มนะคะ V88 สาขาลาดบัวหลวงได้ที่เบอร์ 0851834250 นะจ๊ะ ใครที่อยากเข้ามาชมนะคะ ที่ร้านเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 7:30 นจนถึง 8:30 นจนถึง 17.30 น.เลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆอยุธยาสุพรรณบุรีเนี่ย แวะเวียนเข้ามาหาส้มได้เลย ส้มอยู่ถนนอยุธยาสุพรรณบุรี 340 นะคะ กม.ที่ 35 นะจ๊ะ อยากดูเป็น Toyota หรือว่า Isuzu รุ่นไหน โทรสอบถามกันเข้ามาได้ หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ ID นะคะ SOMSA 1144 นะจ๊ะ ตอนนี้ส้มจัดโปรโมชั่นนะคะ จอง ออนไลน์เพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่มาทาง YouTube ส้มนะคะ ส้มมีส่วนลดให้เลย ทันทีเลยนะคะ 10,000 บาทนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนของ Toyota กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo หรือว่า Vigo นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะจ๊ะ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคปนะคะ แล้วก็เป็นกระบะติดตู้นะจ๊ะ ใครอยากได้ประเภทไหนลองโทรเข้ามาหาได้เลยนะคะ ในส่วนของเอกสารนะคะ ใครอยากรู้นะคะ โทรเข้ามาได้เลยว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวส้มจะแจ้งเป็นเคส by เคสไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆสำหรับ คนที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ